ชื่อ
ชื่อเปรี้ยวชื่อเปรี้ยวครับ
ชื่อเปรี้ยวเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่
เปรี้ยวแค่ไหนครับเนี่ย
ลองชิมไหมล่ะ
โอ้ย ทรงนี้กูว่าน่าจะโหดเอาเรื่องชิมนั่นแหละครับผมชิมไม่ค่อยเก่งอะเลย
จริงเหรอ
ใช่ครับแล้วที่บอกว่าเปรี้ยวนี่อะไรเปรี้ยวเหรอครับ
แต่บางอย่างอาจจะหวานนะ
<laughs> กูว่าอีนี่มุ่งเหรอ กูว่าอีนี่มุ่งฮะ อะไรที่หวานหวานนี่หมายถึงอะไรนะครับ
เออไม่รู้เหมือนกันอันนี้ต้องเข้าไปไหนเหรอ
อ๋อพาไปนั่งรถเล่นนะครับแบบชมวิวอะไรแบบเนี้ยครับขอดูได้ใช่ไหมครับ
โด โดบัตรเหรอครับ
ใช่ครับสูบเงินเหรอ
ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ข้อแลกเปลี่ยนแบบไหนล่ะครับ
ข้อแลกเปลี่ยนอาจจะออนสิออน
ว้ายผมอ้อนไม่ค่อยเก่งเลยครับอ้อนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ฮัลโหลอันนี้จะพาเราไปทำอะไรไม่ดีไหมเนี่ย
<coughs> ใช่ครับจะทำจะพาไปทำอะไรไม่ดีครับ จะไปด้วยกันไหมครับ <laughs> ถ้าผมถ้าผมทำอะไรไม่ดีกับคุณนี่คุณจะรับได้หรือเปล่าครับ
อ๋อทำทำอะไรเหรอคะไม่ดีอะคือเรื่องอะไร
ก็เรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยดีอะครับ อืม
อย่างเช่นอะไรเหรอคะ
เรื่องอะไรเรื่อยเปื่อยอะครับ เยอะแยะสารพัดอันนี้อายุกี่ขวบเหรอครับ
อ๋อ อ่ะ สามสิบแล้วค่ะ
ฮะสามสิบเลยเหรอครับ
อ๋อ เป็นอะไรไปเหรอคะ
อายุเท่าไหร่นะครับขออีกรอบได้ไหมครับ
สามห้าค่ะสามห้า
อันนี้คือข้างนอกสามห้าเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ก็นิดนึงค่ะ อัน
อ๋อ
แล้วอันนี้คุณอายุเท่าไหร่เหรอคะ
สี่สิบแปดครับ
รุ่นพ่อ
อันนี้จริงๆครับสี่สิบแปด
อ๋อโอเคโอเค อ๋อว่าแล้วเสียง
ใช่ครับ
นิดนึงเนาะ
เสียงคือยังไงล่ะครับ <laughs>
เสียงดีไงคะเสียงแบบเป็นผู้ใหญ่
อ๋อคือจะบอกว่าเสียงผม
เสียงแบบเป็นคน ดูเป็นคนมีอายุ
มีอายุใช่ไหมครับ อืม อ๋อ
เออ เออค่ะ
อะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ <laughs> อีสัตว์อ่ะแล้วจะเปิดบัตรให้ผมดูได้ไหมครับเนี่ยคุณผู้หญิง
ค่ะ ตามนั้นนะคะ เออ ข้อได้เปรียบเหรอคะไหนอ้อน
ผมอ้อนไม่ค่อยเป็นครับ แต่พูดจริงๆเลยผมอ้อนไม่ค่อยเป็น
เราจะให้ดูไหมเหรอคะ
อะอะไรนะครับอะไรนะ
เราจะให้ดูยังไงก็อ้อนก่อนสิ
ผมอ้อนไม่ค่อยเป็นผมไม่ใช่ผู้ชายอ้อนครับ จริงๆเลย
เป็นอ๋อเป็นเป็นผู้ชายแบบไหนเหรอ
ผมเป็น ไทป์หมาพิทบูลอะครับ แบบ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่อะไรประมาณนี้
ดึงดันเลยใช่ไหมล่ะดุดัน
ใช่ครับใช่ <laughs> จะรั่วไอ้เหี้ยเนี่ย
บัตรเหรอคะ
ใช่ครับขอดูบัตรหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ข้อให้เปลี่ยนเลยอ่ะจะให้ดูไงอ่ะ
ก็ข้อแรกเปลี่ยนก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีไงครับขอดูบัตรก่อน
นี่อันนะอันนี้ชื่ออะไรเหรอคะ
อ๋อชื่อโซฮอตฮะ
อ๋อโซฮอต
อะไรล่ะครับคืออะไรคุณคุณตลกอะไรผมเหรอครับ
อ๋อไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ มัน
ฮะ
ตื้นตันค่ะตื้นตัน
ตื้นตันคืออะไรครับ
เออ
คุณเสียใจเหรอแบบน้ำตาไหลแล้วครับ
ใช่ค่ะน้ำตาคลอ
ได้ยินชื่อผม น้ำตาคลอเลยครับแล้วขอดูบัตรได้ยังครับเนี่ย
อ่ะยังไม่ได้เข้าแลกเปลี่ยนเลย
ผมออนไม่เป็น
อ้อนสิ
ผมออนไม่เป็นครับคุณ
ลองได้ไหม
ร้องร้องร้องอะไรครับ พี่
ลองไงลอง
อ๋อลองเอ่อผมออนไม่เป็นจริงครับคุณผู้หญิง ใช่ครับ
งั้นโอนมาแสนนึง
ผมไม่มีตังค์ผมเพิ่งเข้ามาเองครับ คุณจะเอาอะไรมากกับไอ้หนุ่มหมวกแก๊ปสีเหลืองครับเนี่ย
น้องชอบค่ะคนติดดินไม่ชอบคนที่แบบ หรูหรา ชอบคนที่แหละติดดินชอบคนไม่หล่อ
อืม <laughs> อ๋อ ผมหน้าเหมือนโจรเลยครับอันนี้คุณก็ชอบเหรอครับ
โซนไหนเหรอคะ
โจรห้าร้อยครับกะจะปล้นสักหกร้อยดี
พี่พี่ว่าเสียงหนูเป็นไงเหรอคะ
เสียงหนูเหรอก็ดูติดดินดีครับ ใช่
อะอะไรนะคะ
ดูติดดูดูติดดินดีครับ
อ๋ออ๋อ
ใช่ครับใช่แล้วถ้าเสียงพี่เป็นแบบเนี้ยหนูจะยังแบบอยากคุยกับพี่อยู่ไหมครับ
ได้ค่ะเสียงมันเหมือนคนมีอายุหนูชอบ
ฮัลโหลถ้าเสียงพี่ประมาณเนี้ยมัน มันพอจะได้ไหม
เมื่อกี้มัน อะไรเมื่อกี้มันเสียงอะไรหลุดเลยอะเฮ้ย
ฮะอะ ฮัลโหล ว่า
อุ้ย
อันนี้ก็คือเสียงจริงของพี่นะครับแต่ไม่รู้ว่าหนูจะรับได้หรือเปล่าใช่ครับ
อ๋อ รับได้ค่ะรับได้
ถึงพี่เป็นอย่างนี้หนูก็รับได้แหละครับช่วงนี้ฝนช่วงนี้ฝนมัน
รับได้ค่ะเสียงแบบนี้แหละ
ฮะ
หนูชอบ
ช่วงนี้ฝนมันตกหนักอะครับอากาศมันแปรปรวนใช่ครับ
แต่อันนี้อันนี้จะถึงยังคะเนี่ย
อ๋อพอดีเป้าหมายอยู่บนบนยอดเขาอะครับ
เขาไหนคะเนี่ย
เนี่ย <laughs> เขาข้างบนเนี่ย เขาข้างบนเนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็ขี่ขึ้นไปแล้วครับใช่
อ๋อ
ถ้าขับขึ้นไปนี่คุณจะเปิดบัตรให้ผมดูเลยไหมครับเนี่ย
อยากไป หลายเขาอะค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู
ฮะ โอ้โห แล้วเราจะไปจบกันที่เขาไหนครับเนี่ย
เขานั้นแหละค่ะ
นี่ปกตินี่โอ้ย
อันนี้ไม่แฟนยังเหรอคะ
แฟนเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่
แฟนไม่มีครับไม่มีแฟนครับ
อ๋อไม่มีแฟนสี่สิบแปดแล้วไม่มีแฟนเหรอคะเนี่ย
ก็ อาจจะ หนังเหี่ยวครับช่วงที่หนังมันเหี่ยวๆก็เลยน่าจะยังไม่มีแฟนเท่าไหร่ครับผมเริ่มแก่แล้วครับเริ่มมีเหี่ยวครับ
อ๋อ
ใช่ครับ เหี่ยวก็ไม่ค่อยมีแฟนนะครับถ้าตรงๆ
เดี๋ยวแต่ อาจจะรออยู่นะคะใช่ไหมเอ๊ะอันนี้
ฮะ หนัง หนังใต้ตาช่วงคอก็เริ่มยานครับคุณรับได้หรือเปล่า
รับได้ค่ะรับได้เพราะสามห้าก็ไม่ต่างกันหรอก
มันมัน แล้วคุณไม่มีแฟนเหรอครับเนี่ย
อ๋อ ไม่มีค่ะ
อ๋อ
มีอยากอยู่อยู่เย็นเป็นโสดค่ะ
อยู่เย็นเป็นโสดเหรอครับสามห้านี่ไม่มีคนมาจีบบ้างเลยเหรอครับเนี่ย
ไม่มีค่ะพอดี อยากอยู่คนเดียวแต่ว่าพอมาเจอพี่แล้ว อืมอยากอยู่กับพี่เลยอ่ะ
ทำไมล่ะครับ พี่มีอะไรน่าโดนใจเหรอครับที่อยากอยู่กับพี่ครับ
ก็ชอบค่ะเสียงดูมีอายุเลยอยากอยู่ด้วยอาจจะอยู่ไปจนแบบ
ไอสัตว์
จนตายเลยก็ได้ค่ะ
โหยน้องก็ว่าไปครับเอาจริงพี่ก็ไม่ได้มีอะไรดึงดูดครับ
อยู่ร่วมทุกข์กันไปอะมีแต่ทุกข์ก็ไม่มีสุข
โอ้โห น้องมีน้ำมันไหมครับตอนเนี้ย
อะไรนะคะ
น้องมีน้ำมันในตัวไหม
ไม่มีเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่
มีแต่ใจให้พี่อ่ะ
โอ้โห คนแก่แบบพี่หัวใจจะวายนะครับเจออะไรแบบนี้
โอ้ย
เออนึงพี่ซ่อมมาก่อนครับ
ซ่อมเลยค่ะซ่อมเลย
มันซ่อมยังไงล่ะครับ
ซ่อมได้เลยค่ะ
มันซ่อมไม่ได้ครับกดเลขสี่มันไม่ซ่อม
ก่อนเลขสี่ทำไมเหรอคะเปิดกระเป๋าสิ
ซ่อมไม่ได้ครับ น้องน้องครับน้องแมวน้องอย่าทิ้งพี่ครับมันซ่อมไม่ได้จริง น้องครับอย่าทิ้งพี่เลยครับน้องไม่เอา น้องไม่เอา พี่มีรถกลับพี่เพิ่งมาเล่นเองเห็นใจพี่เถอะไม่เอาน้อง น้องครับน้องกลับมาก่อนได้ไหม น้องครับ น้องครับ น้องเอ้ย น้องอย่าแกล้งพี่เลย น้องพี่ปอบไปด้วยได้ไหมสไปเดอร์แมน เอ้ยรอก่อนดี น้อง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 ครับน้องเอ้
ออกกำลังกายไงคะไม่ชอบเหรอ
ย พี่แก่แล้วเอ้ย
กำลังจะ
หนู
ในอีกห้า
ลุงแก่แล้ว เอ้ยแล้วรับก่อนไปด้วยกันดิ
ออกกำลังกายไงคะ
ก็ไปด้วยกันนี่ไง โอ้อะไรวะ ไปด้วยกันดิ ฮัลโหลมันเดินไกลมันเมื่อย
ออกกำลังกาย
เดี๋ยวบอกแกมีใจให้เราไง
ออกกำลังกายไง
คนแก่หัวใจจะวายแล้วเนี่ยโหจะสี่แปดแล้วนะ
อืมมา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  มาวิ่งมาวิ่งมา
เอ้ยเร็วเร็วเฮ้ยเล่นลิ้นให้มันมากได้ปะ ขอโทษได้ไหมอ่ะมาเอ้ย อย่าเพิ่งไปดิโอ้ ฮัลโหล ขอไปด้วยดิได้ปะ เอ้ยไม่เอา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 แบบนี้ดิ <laughs> ไอสัตว์ไม่ไหวนะ เดี๋ยวใส่อันตินะเนี่ย ฮัลโหลคุณ คุณ พาผมไปส่งด้วยได้ไหมแล้วแต่นะแล้วแต่นะ
จะถึงแล้วค่ะอีกนิดนึงจะถึงแล้ว
แล้วแต่นะแล้วแต่
เร็วเร็ว
ไปด้วยดิ
เอา
ก็ไปด้วยไม่ได้ไง ไปด้วยไปด้วยไปด้วย เอ้ยเฮียกูไม่น่าลงไปซ่อมรถเลย อย่าทำผมเลย <laughs> เอาผมไปด้วยได้ไหม คุณจะทิ้งผมก็ไม่เป็นไรโอ้ยเดี๋ยวมันตายมันไม่มียาแล้ว ได้โปรดเอาผมกลับไปด้วยได้ไหมคุณคุยกับผมหน่อย คุณ คุณคุณจะกลัวผมทำอย่างนั้นทำไมผมซ่อมไม่ได้จริงๆ ผมไม่โกหกคุณหรอก <laughs> เอากลับไปด้วยพอแล้ว เหนื่อยแล้วเนี่ย สี่สิบแปดแล้วนะ โอ้ พอแล้วโอ้ไม่เล่นแล้ว เร็วไปด้วยดิโอ้ย โอ้ยจะตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันลงเดี๋ยวเดี๋ยวมันล่วง <laughs> กูว่ากูตายเรียบร้อยตายเออ เรียบร้อยกูตายเลย หัวศพกูขึ้นไปด้วยด้วยโอ้โหเจริญพรเนี่ย หรอ หรอ
โหถ้าเองอะจ่ายมาแสนหนึ่งอะแต่จะยอมชุบ
ไม่มีตังค์เพิ่งเข้ามาเอง อันนี้ได้ยินเสียงปะ หรอ หรอ หรอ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  หรอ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  หรอได้ยินเสียงปะ
ฮัลโหลขอพูดมาเร็ว
ฮัลโหล ว่าไง ได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหลได้ยินปะ
ฮัลโหลให้โอนให้แสนหนึ่งอะจะเอาจะจะชบให้
ว่าไง เราไม่เราไม่มีตังค์หรอกเราเราเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เอง
จะปล่อย
จริงๆเราก็กะจะฟาร์มอะ เราจะฟาร์มเพื่อหาใครสักคนหนึ่ง
ให้เราเลี้ยงไหมล่ะ
ได้สิเราไม่มีเงินแล้วนะ
อ้อนเราสิ
อันนี้ได้ยินเสียงเราปะเนี่ย
ไม่ได้ยิน ได้ยินแต่เสียงหมา
โอ้ยเอาเราไปด้วยได้ไหมเราไม่อยากเดินไกล
อ่าเดี๋ยวเราพาเธออะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเราพาเธอไปนะ
จะพาเราไปไหนอ่ะ
พาเธอไปทำ
พาคุยวะ
ทำอันนี้ไงข้าว
โอ้เอาเราไปเกิดเถอะเอ้ยไม่ใช่ ชุบเราหน่อยเด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราชบนะ
เซิร์ฟเวอร์ได้ทำการลบรถเรียบร้อยแล้ว
เอา
ขอบคุณค่ะ
บอกแกแล้วให้เราชุบเราแล้วเป็นไง เราได้กลับไง เห็นปะป่าดงพงไพรเราว่าแกรีบชุดเราก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะตายกันคู่อ่ะ
ได้เดี๋ยวเราชมเองเราแป๊บนึงนะ
เห็นปะเดินคู่เลยแกคิดดูดิความรู้สึกเราเป็นไง
นี่ไงเดี๋ยวเองไม่เหนื่อยไงเดี๋ยวเราอุ้ม
ไม่แกชุบดี แกชุบเราได้หรือป้า
ได้เดี๋ยวเราชม
แกสามห้าจริงเหรอ
ใช่สาวค่ะ
ทำไมแกอายุเยอะจังอ่ะ
อายุก็เป็นเพียงตัวเลข
เราสี่สิบแปดแล้วอีกสองปีเราก็จะห้าสิบ เราเกือบครึ่งเราคือครึ่งของคนอะไรนะ
ไม่เป็นไร เรา
แล้วแก
อายุเป็นเพียงตัวเลขเราเรา
สามสิบห้านี่แกผ่านอะไรมาบ้างแบบว่าชีวิตชีวิตแก
เราไม่ผ่านอะไรมาเลยชีวิตเราอ่ะ
ชีวิตแกไม่เคยไม่หมายถึงว่า
ชีวิตเรามัน
มีใครเคยหลอกแกอะไรไหมแกเคยผ่านเรื่องราวอะไรที่ไม่ดีมาด้วยหรือเปล่า
ต่อนี่คือยังไงหรอ
อะไรนะ
หลอกนี่คือยังไงหรอ
เหมือนแบบว่าแกเคยแบบโดนคนหลอกมาบ้างไหมในสามสิบห้าปีที่แกเคย ใช้ชีวิตมาเนี่ย
เอางี้นะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังระหว่างวิ่งนะ
อืม
ก็คือว่า
ว่า ไหนอ่ะ
ก็แต่ว่าเราก็จะเล่าให้ฟัง
เฮ้ยทำไมลำคอแกมันเต้นขนาดนั้นน่ะ เราได้ยินเสียงลำคอแกเต้นน่ะ
อ๋อ
ฮัลโหลแกได้ยินเราไหม
ไม่ได้ยิน ไหม
แก สัญญาณแกไม่ค่อยดีอ่ะ แกขยับสายแจ็คเลยดิ
ว่าเราพูด
เสียงมันกระตุกอะครับ
ก็ เรา กันมา
เอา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 เราได้ยินเสียงแกแบบเนี้ยแกได้ยินเราปะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอเคเราได้ยินเสียงแกแล้วเอาเป็นว่าตอนนี้ชัดแล้ว
ไหนอะ
เอากลับมากระตุกแกเน็ตแกไม่ค่อยดีเหรอแก
ฮัลโหลได้ยินไหม
โหล โอเคได้ยินแล้วไหนแกเล่าเรื่องชีวิตแกให้ฟังหน่อยดิ
ก็คือวันนั้นใช่ไหมเราคือเราเราตอนวัยยี่สิบเก้า
อืมอ่า อ่าวัยยี่สิบเก้า
เรามีรักเรามีรักอุ้ยรถใครมา อุ้ย
อันนี้เพื่อนอันนี้เพื่อนแกมาหรือเปล่าอ่ะ
ใครอะเราไม่รู้จักอะ ไปด้วยอะ
อันนี้
ไปด้วยได้ไหมคะ
ชุบกันได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวเราชม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยพี่สาวพี่สาวเอ้ยเอ้ยเขาจะแทงเราอ่ะน่ากลัวเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย ไม่เขาจะเอาไปด้วยไง อ้าว ไม่เอาไปคนเดียวอ่ะ คืออะไรอ่ะ เอาไปไงไม่อุ้ม
ออกกำลังกายสิพี่
มึงมึงก็ต้องไปกับกูอะอยู่กับกูนะ ไหนแกขอพูดมาหน่อย อ๋อเหรอ แกขอพูดมายัง
เอ๊ะฮัลโหล
โอเค
ยังไม่ให้เขาแทงล่ะ
ว่าไง เช็คก็ให้เขาแทงได้แต่เขาชูขึ้นมาแล้วไปไงอะ
เอ๊ะ แล้วเอจะอุ้มเราทำไม
ฮะไม่ ตอนเนี้ยก่อนที่จะบอกว่าจะอุ้มทำไมแกต้องบอกเขาก่อนว่าเขาชุบเราทำไม
เราจะรู้เขาถามเขาดูสิเราจะรู้ไหม